พูดถึงเรื่องแฟนคลับที่บอกว่ามันไม่พอใจอะไรเงี้ย
มีบางคน
เขามาด่าเยอะมากจะบอกว่าอันนี้พูดในทาง อย่าบอกว่าเป็นเชิงการแก้ตัวแต่จะเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วไปพิจารณาแล้วก็ใช้ความเข้าใจกันเองแล้วกันพี่ตุ๊กกี้ไปปีใหม่ไม่ได้ ทำบุญเลย หลังจากไปทำงานที่ยุโรปมาแล้วก็ไม่ได้ทำบุญเลยก็ตัดสินใจว่า ชวนเพื่อนไปทำงานแล้วไปกัน4 คนเสร็จปุ๊บ ก็ไปถึงก็มุ่งหน้าเข้าไปที่กุฏิหลวงพ่อเพราะสนิทกัน
ที่ไหนคะ
ที่วัดสมานจังหวัดฉะเชิงเทราที่มีพระพิฆเนศริมอะไรนะ ใหญ่ๆอ่ะสีชมพูริมแม่น้ำบางปะกง เสร็จปุ๊บก็ไปอิมานีมายังมันเต ผู้หญิงคนนี้ก็มาสะกิดพี่ ขอถ่ายรูปหน่อยดิพี่พี่ก็หันไปแล้วก็ทำปากแบบไม่มีเสียงว่า แป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บก็ พูดจนจบขอให้ญาติพี่น้องได้รับบุญกุศลเขาก็สะกิดรอบหนึ่งแล้วพี่ก็หันไปว่า แล้วก็ทำมือแป๊บเดียวเสร็จปุ๊บลุกขึ้นเพื่อจะไปกรวดน้ำ เขาก็วิ่งผ่านครึ่งระหว่างพี่บู้กับพี่โหขอถ่ายรูปหน่อยดิพี่แป๊บเดียวเองพี่บอกพี่เอ้ยน้องฟังพี่นะ ให้พี่ทำบุญเสร็จปุ๊บพี่ให้ถ่ายเลย แล้วเราก็เดินเข้ากุฏิหลวงพ่อ เสร็จปุ๊บ ตัดภาพมาย้อนมาว่าเขามาลงข่าวว่ายิงอย่างนั้นอย่างนี้ จะบอกว่าหลังจากที่น้องเขาน่ะจากไปทำไมอยากให้น้องเขากลับไปดูหน้าฐานพิฆเนศคนต่อคิวถ่ายรูปเป็นร้อย ตัดภาพมาว่าไม่คุ้มเลยกับการที่ เวลาพูดแล้วพูดให้ร้ายคนอื่นแล้วเอาดีเข้าตัวเองเวลาพูดจะบอกว่าพี่ไม่ได้มาแก้ตัวแต่พี่เป็นคนชัดเจนตุ๊กกี้เป็นผู้หญิงชัดเจนมากเสียใจมากและที่สุดสำคัญคือ เคยบอกตัวเองว่า อันนี้พูดกับบู้เลยว่าต่อไปนี้วาระสำคัญใดๆก็ตามจะไปทำบุญในวัดที่ไม่ค่อยมีคน เพราะมันไม่แลกไม่คุ้มเลยกับการที่เราไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย
มันบั่นทอนมากนะแต่ว่าช่วงนี้คนเหมือน
บั่นทอนมากที่สุด
พี่ตุ๊กกี้ก็ชอบขึ้นอะไรที่เหมือนกับแบบว่า
ใช่เป็นคนชัดเจนและที่สำคัญคือ ขอร้องเลยเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตก็ด่าเยอะมาก คืออย่าฟังความข้างเดียวผู้หญิงคนนี้ไม่ได้หวังสิ่งใดนอกจากว่าวาระจังหวะของคน ตอนนั้นต้องดูด้วยว่าตุ๊กกี้ทำอะไรอยู่ถ้าหนูยืนเฉยๆหนูให้ถ่ายทุกคนแน่เพราะฉะนั้นแล้ว ขอร้องอย่างหนึ่งว่าในขณะที่สื่อสารอะไรก็ตาม พูดในความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูไม่มีทางที่อยู่ดีไปตะคอกใส่ใครหนูยืนจุดๆนี้ได้ด้วยความอดทนกว่าจะมาทุกวันนี้หนูผ่านอะไรมาเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วอย่าใช้เหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่หนูไม่ได้ผิดเลยมาฆ่าตัวหนูเลยหนูขอร้องจริงๆ
มันทำให้เราร้องไห้
หนูเหนื่อยมากหนูจะไปทำบุญแต่หนูกับว่ากับการไปทำบุญวันนั้นผลตอบรับคือหนูโดนด่ามันไม่คุ้มเลย
พูดว่ายังไงให้กำลัง
บู้ก็เสียใจบู้ไม่ค่อยบู้จะไม่พูดเรื่องนี้กับหนู หลังจากที่หนูลงอินสตาแกรมปุ๊บเขาก็ไม่คุยกับหนูเลยเพราะเขารู้ว่าในใจหนูคิดอะไรอยู่
อืม โอเคไหมโอเคนะ
เหมือนแบบ อ่ะ เหมือนอัดอั้นพอสมควรนะเห็นมี
อัดอั้นมากอัดอั้นมากค่ะอัดอั้นจริงๆเสียใจอัดอั้นแล้วก็ ไม่ยุติธรรม
หลังจากนี้จะต้องหลีกเลี่ยงไปสถานที่คนเยอะๆ
ใช่หนูเคยโดนสอนครั้งหนึ่งจากพี่เหมาว่าเลือกที่จะไปในสถานที่มีคนมากกว่า5คนต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วต่อไปนี้คือหนูจะทำบุญที่อำเภอวังสามหมอบ้านหนูเองค่ะ